ข้าพเจ้าขอหนุนใจพี่น้องด้วยความจริงสิ่งนี้ ท่านทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้า พระวิญญาณพระเจ้าทรงพูดกับข้าพเจ้าว่าเพราะท่านทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้า ท่านจึงมีสิทธิที่จะร้องทูลขอ ต่อพระเจ้าพระบิดา ท่านทุกคนมีสิทธิที่จะร้องทูลขอ ท่านมีสิทธิที่จะได้รับการ ดูแล และพระเจ้าปรารถนาจะประทานสิ่งดีแก่ท่าน ข้าพเจ้าอยากให้สิ่งที่ข้าพเจ้าพูดนี้ เข้าไปในใจของท่าน และเชื่อเช่นนั้น ท่านเป็นลูก และท่านมีสิทธิ์ อย่างสมบูรณ์ท่านไม่ใช่คนแปลกหน้า ไม่ใช่คน พลัดถิ่น แต่ท่านคือลูกเราจึงสามารถ ร้องขอต่อพระเจ้า ในความต้องการในชีวิตของเรา หากในเวลานี้ ท่านเจ็บป่วย หรืออ่อนกำลัง ข้าพเจ้าอยากให้ท่านร้องขอต่อพระบิดาของท่านตอนนี้ อธิษฐานและพูดตามนะ พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ ที่ทรงยอมรับ ลูกในฐานะที่เป็นลูกของพระองค์ และขอบคุณพระองค์ ที่ทรงเอาใจใส่ ต่อสิ่งที่ลูกร้องทูล ขอบคุณพระวิญญาณ ที่ทรงสำแดง ว่าลูกมีสิทธิ์ที่จะขอ และพระบิดา ปรารถนา ที่จะประทานให้ เวลานี้ ลูกขอการรักษาโรค ขอการรักษาโรค ขอพระองค์รักษาโรคภัยไข้เจ็บของลูกให้หาย และขอพระองค์ประทานกำลัง อย่างอัศจรรย์ ให้กับลูกด้วยเถิด ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา รับด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาท่าน ต่อมานะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นลูก ท่านมีสิทธิที่จะได้รับการจัดสรร สิ่งดีต่างๆตามความจำเป็นในชีวิตของท่าน ท่านมีสิทธิที่จะได้รับการดูแล ขอให้ท่านเชื่อว่าชีวิตท่านจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย เพราะพระเจ้าจะทรงจัดสรรหา และจะทรงดูแลชีวิตของท่าน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้า ลูกรับด้วยความเชื่อ ตัวลูกเอง ไม่ใช่คนไร้ญาติขาดมิตร ลูกมีพระเจ้าเป็นทั้งสหาย เป็นพระบิดา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นทุกสิ่งในชีวิตของลูก มีพระองค์ผู้เดียว ลูกก็ไม่ขาดสิ่งดีใดๆ ขอพระองค์จัดสรรหา สิ่งดีทุกอย่าง ที่ลูกจำเป็น จะต้องใช้มัน ในขณะที่ลูกอยู่ในโลกนี้ ทุกอย่าง ขอพระองค์จัดสรรหา และขอพระองค์ทรงโปรด ดูแลชีวิตของลูก เลี้ยงดูลูก ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ ลูกเชื่อว่าเราทุกคนจะได้รับ ต่อมานะคะ ในฐานะที่เราเป็นลูก พระเจ้าจะทรงปกป้องเรา พระองค์จะปกป้องเราจากพยานอันตรายทั้งปวง ให้เราประกาศด้วยความเชื่อด้วยกัน พระบิดาเจ้า เราประกาศด้วยความเชื่อ และนั่นคือความจริง ว่าเราทั้งหลายที่นี่ จะได้รับการปกป้อง พระองค์จะปกป้องเราจากพยานอันตราย จากศัตรู จากสิ่งชั่วร้าย พระองค์จะปกป้องเรา ไม่ให้เราเกิดอุบัติเหตุ พระองค์จะปกป้องเรา จาก ความฉ้อฉลในโลกนี้ จากความหลอกลวงในโลกนี้ ขอพระองค์ปกป้องเราทั้งหลาย จากคนที่ไม่ดี จากสถานการณ์ ที่เราไม่ควรจะเข้าไปอยู่ ขอพระองค์ปกป้องเรา จากโรคร้าย โรคระบาด ภัยพิบัติ ในนามพระเยซู ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ และในฐานะที่เราเป็นลูก เราเป็นเหมือน เด็กน้อย ที่ไร้เดียงสา บางครั้งเราถูกหลอก ถูกหลอกความคิด บางครั้ง เราตัดสินใจผิดพลาด เราจะอธิษฐาน ขอให้พระเจ้าทรงสอนเรา จงสอนเรา พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานต่อพระองค์ พระเจ้าเราต้องการการสอนจากพระองค์ ขอพระองค์สำแดงและขอพระองค์สอนเรา ไม่ว่าจะวิถีทางในโลกนี้หรือวิถีทางในทางของพระเจ้า ขอพระองค์สอนเราในการงาน พระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์ยอดเยี่ยมในทุกอย่าง พระองค์เป็นผู้ประทานความสามารถให้กับมนุษย์แต่ละคน ตามพระทัยของพระเจ้า บางคนเก่งงานช่าง บางคนเก่งศิลปะ บางคนเก่งการบริหาร พระเจ้า ขอพระองค์ประทาน และขอพระองค์สอนเรา ขอพระองค์ใส่ ความสามารถให้กับเราแต่ละคน เพื่อเราจะใช้มันในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ ในทางของโลกนี้เราจะไม่ใช่คนที่โง่เขลาแต่เราจะเป็นคนที่มี สติปัญญาที่ดีเลิศที่มาจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และในทางของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงสอนเรา เพื่อเราจะได้รับการสำแดง เพื่อเราจะเข้าใจถึงถ้อยคำของพระเจ้าที่ปิดซ่อนไว้สำหรับคนของพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนเรา ไม่ใช่การสอนอย่างที่มนุษย์สอนกัน ถูกบ้างผิดบ้าง แต่ขอพระองค์สอนเราผ่านพระวิญญาณพระเจ้าเพื่อเราจะเข้าใจอย่าง ถูกต้อง เราแสวงหาการสอนจากพระองค์ เราแสวงหาความรู้จากพระองค์เราแสวงหาการทรงนำจากพระองค์เพราะเราไม่อยากดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดเราไม่อยากดำเนินชีวิตที่ไปสู่หายนะไปสู่ความตาย พระเจ้าการ มีความรู้ความสามารถในโลกนี้ก็สำคัญแต่ไม่สำคัญเท่ากับความรู้ในพระเจ้าและความเข้าใจในพระเจ้าเพราะหากมนุษย์ผู้หนึ่งเดินอย่างผิดทาง หากเขาเข้าใจว่า ทางแห่งความตายคือทางแห่งชีวิต ชีวิตเขาจะเดินไปสู่ความพินาศ แต่หากเขาค้นพบทางแห่งชีวิต และเขาฉวยมันไว้ดุจดัง ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ชีวิตของเขาจะไม่เดินไปสู่ความพินาศแต่เขาจะเดินไปสู่ ชีวิตนิรันดร์ และเป้าหมายของเขา จะได้พบกับ พระเจ้าพระผู้สร้าง ที่แท้จริง คนมากมายกำลังเดินไปสู่ ทางแห่งความมรณะ เพราะเขาคิดว่า นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ข้าพระองค์ทั้งหลายขอเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ และขอพระบิดาสอนเรา ขอทรงสำแดงแก่เรา ขอทรงช่วยนำทางเรา ทุกครั้งที่เราตัดสินใจผิด หรือเรากำลังจะตัดสินใจผิด ขอสำแดงบางอย่างกับเรา เพื่อเราจะรู้ว่านั่นไม่ใช่ทางของพระเจ้า แต่หากเราตัดสินใจถูกต้องแม้ดูเหมือนขัดกับความคิด แม้ดูเหมือนขัดกับ ความคิดเห็นจากคนรอบข้าง แต่ขอพระวิญญาณประทานสันติสุขในใจให้กับเรา เพื่อเราจะรู้ว่านั่นคือทางของพระเจ้าจริงๆนำเราเถิดพระองค์เจ้าค่ะ นำเราทุกย่างก้าว อย่าให้เราเดินหลงไปถึงจุดหมายปลายทาง ลูกขอบคุณพระองค์ เช้าวันนี้ลูกขอสันติสุขของพระเจ้าครอบครองในหัวใจของเราทุกคน สันติสุข นำกำลังของพระเจ้ามาให้กับเรา คนที่ไม่มีสันติสุขก็หมดเรี่ยวแรง สันติสุข ที่เขาได้รับ มาพร้อมกับการยืนยัน ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา และพระองค์จะไม่ยอมปล่อยให้เขาล้มเหลว หากเขากำลังจะพลาดพระองค์จะหยุดเขาไว้ ขอพระองค์เมตตา แก่ลูกของพระองค์ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ขอพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์